เราได้เข้าไปฝึกอบรมใช่ไหมแล้วทาง ตังโต เหมือนให้แบบ ไอเดียติ้งคิดขึ้นมานิดนึงว่าเราต้อง มีเงินเก็บนะ มีเงินใช้หนี้นะ สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ขายปังปิ้ง สลัดโรลแซนด์วิช ไข่ม้วน อยู่ตลาดแก่งเซียนค่ะ ร้านเนี้ยยังไม่มีเลย ต่อยอดจากร้านนี้มาเป็นร้านนี้ เหมือนแม่ เอาเงินมาลงทุนที่ร้าน แล้ว พอร้านนี้เหมือนมีของเพิ่มขึ้นเราก็จะขายได้ใช่ไหม เงินจากก้อนเนี้ย เหมือนแม่ก็ ถามว่าเราอยากขายของไหม หนูก็บอกขายเขาก็เลยเอา กำไรจากตรงนี้ไม่งั้นขอเอามาก้อนหนึ่งเขาก็ให้มาก้อนหนึ่ง ก็เลยเอามาจัดการบริหารร้านนี้ พี่วันนี้มีอบรมตังโตนะ ไปอบรมไหม ก็ยังไม่ได้สนใจ แม่บอกไปเถอะไปเลย ลองไปดูว่าพี่เขามีอะไร ก็เลยไป ไม่คิดว่า ไปเรียนจะได้อะไรวะ ก็แค่ฟังเฉยๆอะไรอย่างนี้ ก็ไปก็ไปตาม ก็ไปนั่ง แต่ที่คือไปก็พี่เขามีสอนเป็นขั้นตอน ใช้เวลาไม่ได้มาก ที่จำได้เลย อุดรอยรั่ว อย่างเช่น เรา ช้อปปิ้งเยอะ ซื้อลอตเตอรี่บ้างอะ หรือกินน้ำ วันวันหนึ่ง กินทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แล้วลองเอามาบวกกัน รวมกัน โอ้ยอดเยอะอยู่นะ แต่ถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ย เราก็ ทยอยสักอาทิตย์ละ2ครั้ง 3ครั้ง เพราะเราไม่ได้มีเงินเดือนเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เราก็ต้องจัดสรร ให้ดี ชอบตอนที่ให้ทำไอ้บัญชีรายรับรายจ่าย มันทำให้เรารู้ว่า เราใช้จ่ายเท่านี้ ใช้ไปเท่านี้ เหลือเงินเท่านี้ แล้วเราได้กำไรเท่าไหร่ เราก็ลองทำ แต่ทีแรกก็คิดในหัวนั่นแหละ แต่พอเราลอง จากที่เขาฟังที่พี่เขาดู แล้วก็มีวิดีโอให้ดูนะแล้วเราก็มาทำตามที่เขาบอก เราก็ไม่ได้เก่งการเงินอะไรขนาดนั้น เราลองมาทำมันก็ไม่ได้ยากเลย ใช่ มันก็เป็นให้เราได้รู้ว่ามีรายรับเท่านี้ เราจ่ายเท่านี้ แล้วเรามียอดเท่านี้ เราสามารถเอาจากไอ้ยอดคงเหลือของเราอะ ไปอุดรอยรั่วก็ได้อะ ไปอุด ไปจ่ายทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ก็ได้ ทำให้เราเห็นยอดรวมมากขึ้น ใช่ มันยากก็จริงนะ แต่เราต้อง ตัดเราอะอันนี้เราต้องเก็บนะ อันนี้เราต้องใช้หนี้นะ อันนี้เราต้อง ค่าใช้จ่าย แต่ส่วนเก็บก็คือเก็บ ไม่ใช่เอามาแล้วก็ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้อะทุกคนต้องรู้ ไม่ว่าจะเล็กมากใหญ่ ไม่งั้นเราจะบริหารจัดการได้ ไม่ดี ไม่งั้นก็จะเป็นหนี้เพิ่ม ถ้าเราจัดสรรจัดการเป็นหนี้เป็นหนี้ทุกคน แต่เราจะจัดสรรจัดการแต่ละหนี้ยังไง
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ